สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Fallout New Vegas
ปุ๊บ
ผมจะเล่นสาย
เรียบร้อย
Lucky สิบ โดยการเล่นของผมจะเน้นการใช้ปืน ทักษะการพูด แล้วก็ trader เป็นหลักนะครับ อ่า มันจ้าซะเหลือเกิน เย่โอเค โอเค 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 หลังจากนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ร้านปืนก่อนเลย
You must be the one Doc.
อ่าฮะ มีอะไรขายมั่ง สิ่งที่เราจะขายเลย เจอเกาะต่างๆ มันไม่ช่วยอะไรเลยตอนนี้ โอเค หลังจากนั้น มันมีเส้นทางอยู่สองที่ที่เราจะไปเล่นคาสิโนได้อะ การเดินทาง ตรงเนี้ย เส้นทางยาก เพราะมันเป็นเส้นทางตรง ตรงนี้มันจะมีพวก พวกทหารรับจ้าง แล้วก็พวก อ่า เด็กคอ แล้วก็ไม่แน่ใจมันเป็นแมลงวันว่าหรือตัวอะไรที่มันเป็นแมลงที่ตัวดีเลยปล่อยพิษได้ ส่วนเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ง่ายล่างลงมา เราก็จะไปเส้นทางที่ยาก เราเล่นทางตรง อืม เจอละ เจอโจทย์ละ ปากกัวปากกัวปากกัวอุ๊ยโดน โดนเขาให้ เจ็บหนักเลย พิษมันแรง ไม่เป็นไร เรามีสติมอยู่ กระโดดไป จึ๊บ โอเค รอละ ข้างบนนี้ก็จะมีเดคอ นั่นไงเดคอ นั่นนั่น จะช่างมัน เฮ้ย ทำไมเราหน้ามืด เดี๋ยว ทำไมหน้ามืด พิษมันเพิ่งออกอะเฮ้ย เดคอดักหน้า ไหนดูสิเราปากลัว จริงๆเขาน่าจะเอาบล็อกอะไรมากันใช่ปะจริงๆมันขึ้นไม่ได้หรอก เคยลองลองเลยไปดีกว่าวิ่งผ่านเดคอ รอสิบเก้า อึ๊บ อึ๊บ โอเคลุยกันต่อ อุ๊ย ทำไมตกหนัก ตกแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ยาก ลุยต่อ เอ ซี อาร์ ใช่ไหม เอ ซี อาร์ ใช่ เอ ซี อาร์ เอ ซี อาร์ ยิงกับไรเดอร์ ถ้า เอ ซี อาร์ เก็บปืนแปลว่ามีคนตาย เจอของดีกว่า เราต้องการตังค์โอเค เรามาถึงแล้ว กันรันเนอร์ ตรงนี้เป็นร้านขายปืน เราจะมาขายปืนกันหน่อย
Welcome, sir or
แต่เราไม่ได้มาซื้อนะ เราต้องการตังค์นะ มุ่งหน้าสู่เมือง เมืองใหญ่ของเกมนี้ ถ้าเราจะเข้าไปใน เมืองนิวเวกัสใช่เมืองนิวเวกัสหรือเปล่าไม่มั่นใจ ไม่เคยจำชื่อเลยแต่ว่าเราต้องมีค่าผ่านทางก่อน สองพัน สองพันแคปอะ เราต้องไปเล่นคาสิโนของนี่ก่อน ของที่นี่กัน ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย อยู่ดีก็มีโจทย์ ช่างมันช่างมันดีกว่า เสียเวลา ยิงขาสักที หยุด หยุดได้แล้ว นั่นแหละ จบ
Wrangler.
อะตอมิกเนี่ย คาสิโน มาถึงแล้วแล้วเราก็แลกแคปเลย
Welcome to the Atomic.
ห้าร้อยเลยป่ะคนดวงดีอยู่แล้ว เก้าชนะ
Join the game,
<laughs> เล่นจนร้านจริงอะ
buddy.
โดนเบนเหรอ <laughs> เดี๋ยวนี้เขียนโดนเบน โดนเบน โดนเบนเล่นจนโดนเบน ให้ตายเถอะ
Welcome.
ได้มาอะไรอ่ะ ห้าพันเจ็ดโอ้ my god มีแดหรอกวะเจ้าของร้านรู้สึกไงครับ
Welcome to the Atomic.
ไม่มีอะไร เรียนต่อ ตรงนี้ต้องใช้เงิน
Submit to a credit check.
อืมสองพันโคตรแพงอ่ะ จ่ายแล้วใช่ไหมโอเค
Exterminate.
คนไม่มีตังค์ก็จะสภาพนี้ฟิวหัวแตก ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเล่นคาสิโนอ่ะเราต้องมีชุดแบบ สวยๆก่อน ชุดนี้ไม่ได้ชุดเบา ผมก็เลยคิดว่าเราควรไปหาเพื่อนเก่าของผมก่อน ไปขอชุดจากเขาน่ะ เฮ้ yo what's up bro จำกันได้เปล่า โอเคลุยในเวลาลุย
Don't get too close to Mister Benny.
เฮีย
What in the goddamn?
เฮียอะไรวะเนี่ ย
Let's keep this in the groove, hey? Smooth moves like smooth little babies.
มันคงตกใจอ่ะโดนยิงขนาดนี้รอดได้ไงฮะว่าฉันลัคกี้สิบยังไงล่ะ เดี๋ยวถ้าแคร์คงต้องยิงให้แม่นหน่อยนะ หลังจากนั้นก็ หยิบ ไม้สนุกขึ้นมา <laughs> หยิบสนุกขึ้นมาเจ็ด ไม่ได้ สิบแปด ปราบชนะ ชนะแล้ว หมื่นหนึ่งแล้วเฮ้ยโดนแบนดิโดนแล้วมั้งเนี่ย
Okay, pal, you've had enough.
เรียบร้อย
Time for you to leave.
โดนแบน
This simply will not do. You must leave immediately.
I don't know. I won't be staying, I know that. Don't see much point in anything right now, except hunting legionaries. Maybe I'll wander. Like you. You don't want to do that. Yeah, that might be true. That's reason enough for me to take you up on it, I suppose, but this isn't gonna end well. Fine.
A few minutes later.
บิน มาดิพวกใส่กระโปรงสเกิร์ต ที่จะ สวนก่อน ติดตันหน่อย ตัวเจ็บก็ไม่เป็นไร ออกไปดิ
Eat this!
ร้อย
Thumbs down, you son of a bitch.
ตายหมดซะ หมดยัง วิ่งเลย ในสุด มันจบแล้วเว้ย
Caesar's dead. Bet he didn't see this coming when he was having his coffee this morning. Still, it's not gonna stop the Legion. Might not even slow them down.